Empty. the only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Thailand. ครับสวัสดีพี่น้องเอฟซีชาวรถบรรทุกและรถบ,บัสทุกท่กันนะครับลื้อไปหลายคันแล้วครับกองเป็นภูเขาเหล่ากอฮะทั้งเบาะนะครับชุดบงชุดเบาะนะครับเศษลงเศษเหล็กแยกไว้นะครับเตรียมช่างกิโลขายนะคันไหนปิดไม่ลงพี่น้องไม่มีใครสนใจเราก็ลื้อนะครับลื้อแยกอะไรนะครับ คันส้มก็คันส้มก็ยังรอรออยู่นะครับแสงกระบาดครับคันส้มขับได้ครับรถวิ่งได้ครับคันส้มสวยสวยครับในคลิปก่อนมีมีนะครับก็สอบขับได้ครับ โเนี่ยซื้อไปทําโชว์ได้ครับจอดทําให้คนถ่ายลงถ่ายรูปนะครับจัดตามรีสอร์ทหรือฐานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นจุดดึงดูดได้ครับทําเป็นแลนด์มาร์กได้นะครับจอดเรียงกนหนึ่งสสามสี่ครับห้าหกครับหรือหมดครับเจ็ดคัน คแนนกำลังดีบเสร็จครับเที่ยวไซพีพีไหมไปเลยนีมี้วโลกโคโคเดีแลยเนี่ยโคบีทำไมไปละเด้อันนี้ก็เป็นลาวชั้นวางของครับ ตัดแยกออกมาครับเห็นนานานี้โครงหลังคาไม่ผูกนะครับอันนี้เป็นแก่เหล็กเชื่อมมาชั้นล่างครับ เราได้คาร์บอนเหล็กหนานะครับให้ผูนะครับเหล็กยังดีครอเตัดตัดออกกีละเสากีละเสานะครับ เหลืออะไรกระดองปเปล่าอย่างเงี้ยนะครับช่างกิโลใครนะครับพี่น้องครับถ้าม,มีใครสนใจก็หรืออย่างเดียวครับคันนี้ยังรอรอคนจับจองกันนะครับรถคันนี้สวยจริงครับเปรมใจเนี่ยครับการส้มเนี่ยสวยจริงรถขับได้วิ่งได้ครับคันนี้เครื่องฮีโน่ครับ แบบสองสองนะครับเคื่มีเนียมมีเนียมปูผมปวยพยางพลาติกครับ สวยอันนี้สวยครับยังรอคนมาจับจองนะครับรถคันนี้ขับได้ครับคันนี้ครับในคลิปก่อนมีมีมีการถ่ายให้ดูนะครับทดสอบการขับอะไรแล้วนะครับ รถครันนี้จริงๆวิ่งอยู่โรงงานนะครับเขาก็นี่ครับติดโควิดนะครับติด,รตดเรื่องนี้เขาก็เลยจอดนะครับคันนี้วิ่งได้ปกตินะไม่มีปัญหาครับแสนกว่าบาทครับราคาไม่แพง รถสวยสวยัวรนี okay. ่คันนี่คันต่อไปที่เลือกนี่ก็อีกคันนะครับอันนี้เป็นตู้แอร์ อันนี้ตัวแอร์ครับก็สี่หกล้อนะครับยางแบบสองห้า เครื่องขับหลังครับตอนนี้เครื่องวางหลังนะครับรอบที่แล้วยังลอยพื้นนี่ครับมารอบนี้วางพื้นแล้วนะครับ เตรียมลือครับน้นไทยน้องหัวฟานนะครับแยกข้างขันนะครับพี่น้องท่านใดเข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็ไปดูคลิปย้อนไปดูคลิปกเก่าๆได้นะครับ yeah. นี่กระตู้แอร์ครับเตรียมลือ้อเบาะผ้ากามายีครับเบาะสองหนึ่งรถสนามบินเท่าไับนี่จอดนานจนไวรุ่นไปทำเป็นฮาเร็มส่วนตัวแล้วครับในสนามบินนะ พี่น้องท่านใดี่หาอะไรรถบรรทุกนะครับคัสซีอย่างเงี้ยนะครับหรืออะไรตัวไหนนะครับรถบัสอย่างเงี้ยนะครับเบาอ,อย่างเงี้ยนะก็ทักมาสอบถามได้นะครับทักมาสอบถามราคาได้ตนะัวไหนที่เป็นอ่อยได้เราก็เก็บครับตัวไหนเป็นอะไรไม่ได้เราก็ช่างกิโลนะครับ โโอ้เหม็นไหมนะพี่น้องนะนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามากดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ